วิ่งไปด้วยใจกล้าหาญวิ่งไปให้ถนนเดือดดาน
วันนี้ก็เกิดเรื่อง
วิ่งไปให้โลกขับขาน
ความเป็น
วิ่งไปให้เป็นตำนาน Quick Talks Channel
ที่ท่านได้มาในวันนี้ ถือว่าเป็นโชคชะตาที่เราได้พบกัน นะครับที่สละเวลา
เราจะพุ่งทะยานไปด้วยกัน สร้างฝันและตำนานอันยิ่งใหญ่ มีสหาย biker ใจและใจ มิตรภาพอันยิ่งใหญ่เป็นตำนาน Quick Talk Channel รวมทุกความทรงจำ รวบรวมเป็นคลิปเก็บไว้
HELLO BIker วันนี้นะครับผมก็อยู่กับพี่เหน่งนะครับ พี่เหน่งแกก็เป็นคนอีกคนหนึ่งที่ใช้ Honda Rebel อยู่ในขณะนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพี่เหน่งแนะนำตัวหน่อยครับเป็นใครมาจากไหน
ครับ สวัสดีครับ ผมเหน่ง Touring Freedom นะครับ กลุ่มก่อตั้งปี สองพันสิบสาม นะฮะ อยู่บางปะอิน แต่ว่าตัวผมเองอะอยู่ป่าโมกอ่างทองครับ
อืมก็คือตอนนี้อยู่อ่างทอง
ครับ
ว่างๆก็ขี่ Rebel เล่นไปทั่ว
ก็ไปตามงานไบค์อะครับพี่ๆน้อง
ก็คือ ก็คือวันนี้นะครับ วันนี้นะเราอยู่ที่ ปราจีนบุรีนะ พอดีผมมาเจอพี่เหน่ง ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนบ้านปราสาทอำเภอกบินบุรีปราจีนบุรีนะครับ พอดี มีงานกิจกรรม biker มาส่งมอบทุนการศึกษาให้เด็กนักเรียน โรงเรียนบ้านปราสาทก็เลยพี่เหน่งก็มาจากอ่างทองเลยใช่ไหมพี่
ๆใช่ครับ
ก็ขี่ Rebel มาเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
Rebel พี่เหน่งใช้เป็นตัวไหนอยู่ครับแต่ตอนนี้
สามร้อยครับ
ตอนนี้ใช้ไประยะทางเนี่ยที่วิ่งประมาณกี่โลแล้วพี่
โอ้จำไม่ได้เหมือนกัน แต่ก็เยอะอยู่พอสมควร
อ่า
เพราะรถมันประมาณหกเจ็ดปีแล้วอ่ะ
หกเจ็ดปีก็ประมาณปีหนึ่งเก้า
อ่า
หนึ่งเก้าหนึ่งแปดเนาะประมาณนี้เนาะ
ประมาณนั้นประมาณนั้นสิบเจ็ดสิบแปดน่าจะรถรถประมาณรถปีประมาณนั้น
อืมก็ก็ก็ แล้วอันนี้ก็คือใช้มาประจำเลยใช่ไหมครับ
ใช้มาประจำครับ
ก่อนหน้านี้มีแบบว่าขี่ตัวไหนมาหรืออะไรไหมก่อนจะมา Rebel น่ะ
เดิมทีเลยอะเป็นคนที่ชอบรถมาตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วก็ ใฝ่ฝันแต่ว่าเรายังไม่มีงานการทำ ก็เลยใช้ Honda Dream เก่าๆไปทัวร์เชียงราย
อ๋อก็คือ โอ้เชียงรายเลยดีมขึ้นเชียงรายเลย
ทริป ทริปแรกทริปแรกอ่าไปเชียงราย
ก็คือหมายถึงว่ายังจับต้องอะไรที่ชอบ
ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่ายังทำงานเงินเดือนน้อยตอนที่เริ่มเริ่มมานะ
จริงๆยังไม่ได้ อืม
แล้วก็มาจับ Street อยู่พักหนึ่ง Street เป็น Street สี่ร้อย
อ่า
อ่า ตอนนั้นเริ่มทำงานแล้ว ตอนนี้พอใช้ไปสักพักหนึ่งพ่อเสีย การเงินสะดุด
อืมก็เลยต้องไปเปลี่ยนไปเปลี่ยน
ก็เลยจะเป็นต้องขายทิ้ง
street มาเป็นเงิน
อ่า มาใช้จ่ายตรงนั้นก่อนแล้วก็มาตั้งหลักใหม่ก็จับ
อ๋อ
Rebel มาเล่น
ครับ อ๋อ
มีโครงการว่าจะขยับแต่ว่าเดี๋ยวรอให้เศรษฐกิจดีๆ
อ่านี่ผม
อีกสักหน่อย
ผมจะผมจะถามอยู่ก็สรุปไอโครงการขยับอะมีโครงการว่าขยับแน่นอนเพราะอันนี้มันก็อาจจะซีซีน้อยไปหน่อยสำหรับพี่ถูกไหม
มีครับมี น้อยไปฮะ ใช่ครับ ทริปทางยาว
คันนี้คันนี้ไป
เหนื่อยหน่อย
อ่าไปไกลๆเนี่ยไกลไกลที่สุดเริ่มจากไหนไปไหนพี่
อืมอ่าประจวบมั้งเท่าเท่าที่ประจวบอ่าถ้าถ้าถ้า
อ๋อเคยเคยเคยไปประก็ไกลอยู่นะพี่ประจวบอ่างทองประจวบใช่ไหม
อ่าถ้าไปประจวบ ใช่ใช่ครับ
อืมก็ก็ได้อยู่นะ
ประจวบชลบุรีอะไรพวกเนี้ยอ่า
ก็อาจจะวิ่งเหนื่อยนิดนึงเพราะว่า
เหนื่อยนิดนึงแล้วก็ลาดลาดบุรีก็พอได้อยู่
ทีนี้รถเนี่ย ตัวสามร้อยเนี่ยมัน ที่พี่ใช้ใช้มาเนี่ยมัน มีข้อดีข้อเสียยังไงพี่ข้อดีอ่ะข้อดีก่อน
อ่าข้อดีผมว่าเร่งติดมือดีนะที่ผมใช้อ่ะ อ่าแต่ผมไม่รู้ว่าเพราะว่าอันซื้อต่อเข้ามาเรามาดูว่าเขาปรับแต่งอะไรหรือเปล่าแต่ว่าคือ
อ่า อืม ก็คือคันนี้คันนี้มาเป็นมือสองมา
ออกตัว มือสองมาออกตัวมาก็ ค่อนข้างจะไวอยู่นะติดไฟแดงเข้าหนึ่งก็พุ่ง
เอาเอาตั้งแต่ว่าอยู่กับพี่อ่ะมันมัน ข้อดีมันคืออะไรที่อยู่กับพี่เนี่ยข้อดี
ก็คือ
เร่งติดมืออย่างหนึ่งละ
เร่งติดมือ อ่าหม้อน้ำก็โอเคอยู่นะแต่อาจจะเสียงพัดลมอาจจะดังนิดนึงหรือว่าลูกปืนเราไม่ดีหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า
อืม
อืมเสียงอาจจะดังนิดนึงแต่ไม่ดังมาก
อ่าแล้วข้อข้อ ข้อเสียข้อเสีย
ข้อเสียไม่น่าจะมีอะไรนะ
ยังไม่เคยเสียอะไรเลยใช่ไหม
ยังไม่เคยอะไรเลยใช้
แต่รถใช้มาหลายปีแล้วไม่ไม่เจอปัญหา
พอสมควรใช้หลายปีไม่เจอปัญหา
อ๋อโอเคก็ดีไป
คือเราก็ถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะทางสูบลมตลอดอะไรเงี้ย
อืมก็คือดูดูแลให้มันอยู่ถูก
อ่า ตาม
คือตามสมควรตามกำหนดเวลามันมันก็ไม่มีอะไรเนาะ
กำหนด อ่าตามสมควร อ่า เครื่องไม่มีปัญหา
ยางได้เปลี่ยนบ้างยังพี่
อ่าเปลี่ยนไปรอบหนึ่งแล้วเพราะว่าของเดิมนี่เข้ามาเป็นดันลอป
อ่า อืมก็ก็
ดันลอปน่าจะสี่ศูนย์สี่หรือเปล่าถ้าถ้าจะไม่ผิดนะ อืม
พี่เหน่งนี่รถคันนี้ไม่เคยเสียไม่เคย
ไม่เคยเสียครับไม่เคย
งองแงแต่พี่เหน่งได้มาเป็นมือสอง
ไม่เคย มือสอง
ผมเดาให้เลยรถคันนี้นะพี่
นะฮะ
ต้องเป็นคนที่ รถคันนี้คนอาจจะออก ปีหนึ่งเจ็ดหรือหนึ่งแปดแล้วเขาออกไม่นานเขาขายไปเอาตัวห้าร้อยพี่เชื่อผมไหม
น่าจะใช่เพราะเป็นเป็นผู้หญิงผู้หญิงขับ
เหมือนแบบว่า อ่า
ในในเล่มเป็นชื่อผู้หญิง
อ๋อในเล่มเป็นชื่อผู้หญิง
อยู่นนนนทบุรีเจ้าของเป็นนนทบุรี
อ๋อ
อ่า
ถ้าถ้าเป็นผู้ชายนี่ผมมั่นใจเลยว่าต้องขายสามร้อยไปเอาห้าร้อยอะไรประมาณเนี้ยเพราะ
อันนี้ผู้ผู้หญิงใช้
ในวงการรีวิวนะผมได้ยินมาหลายคนมากเลยพอไปออกทริปด้วยกันแล้วอุ้ย
ก็ขยับ อ่า
คือไม่เชิงว่าขยับบางคนเขาไม่รู้พี่ว่า
อ่า
ไอ้รถรุ่นเนี้ย
อืม
ไอ้รถรุ่นเนี้ยตัวห้าร้อยอ่ะมันต้องไปออกที่บิ๊กวิงแล้วทีเนี้ย
อ่าใช่ใช่
ทีเนี้ยคนอ่ะไปเห็นตามร้านเขาก็นึกว่าตัวเดียวกันเขาไปซื้อมาก็เป็นตัวสามร้อยใช่ไหมตามร้านทั่วไปอ่ะ
อ๋อ อ่าฮะ ตามร้านทั่วไปใช่
แต่ห้าร้อยมันมีขายเฉพาะที่บิ๊กวิงต้องไปติดต่อบิ๊กวิง
อ่าที่ศูนย์ต้องติดต่อบิ๊กวิงใช่เป็นศูนย์ฮอนด้า
ใช่ ทีนี้ ทีนี้หลายๆคนน่ะ ในสายรีเบลเนี่ยไปซื้อมา กุมขมับเลยพอไปออกทริปไปเห็นตัวห้าร้อยโอ้โห
อ่า
ขายทิ้งกันหลายคันผมบอกเลย
เยอะเยอะครับเยอะเยอะอยู่เยอะอยู่
<laughs> อันนี้คือข้อข้อที่จริงเลยคือบางทีวิ่งเหนื่อยวิ่งไม่ทันห้าร้อยบ้างก็ขาย
อืม เหนื่อยเหนื่อย ไม่ทันไม่ทัน
ขายไปขยับเอาห้าร้อยดีกว่าอะไรประมาณนี้บางบางคนยอมขาย
อืม
Rebel สามร้อยมือหนึ่งไปออกห้าร้อยมือสอง
แต่ถ้า
ก็มี
ถ้าพูดถึงอ่าติดมือติดมือนะแต่ว่าถ้า
อ่า
พอถึงร้อยสี่นะเหมือนจะตันเริ่มตันละ
ครับ
อ่าเหมือนจะอื้ออื้อ
มันมันมันเออครับเพราะเครื่องมันเครื่องมันได้ประมาณแค่นั้น
อื้ออื้อแล้วก็ เหมือนจะเหมือนจะสั่นสั่นนิดนิด
อ่าใช่ใช่
อ่า อ่าถ้าเพราะเคยลองแล้ว
ก็อันนี้อันนี้นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับ คนที่ใช้งานเนาะเราไม่ว่ากันเนาะคนที่ใช้สามร้อยไม่ใช่ว่าเฮ้ยเขาจะไปเปลี่ยนเป็นห้าร้อยกันหมด
อืม
คนที่ใช้สามร้อยอ่ะคนที่ใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆอ่ะบางคนเขาขี่เก้าสิบร้อยเต็มที่ขี่ร้อยยี่สิบไว้แซงอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
อ่า ใช่ใช่ อ่าอ่า
แต่ว่าถ้าพวกวิ่งทริปไวๆอย่างนั้นนะเออถ้า
อ่าเราเดินทางไกลต้องทำเวลา
เออนั่นแหละพวกนั้นเขาก็นะเขาก็ต้องไปขยับกันอะไรนิดนึงก็อันนี้ก็แล้วแต่คนใช้งานนะครับ
อืม
ก็คือไม่ดราม่ากันเนาะ
ถ้า อืมใช่ใช่ถ้าถ้าทั่วไปอ่ะได้อยู่นะร้อยสิบร้อยยี่ได้
อืม
แต่ว่าถ้าเดินทางไกลเกาะกลุ่มทริปใหญ่เงี้ยยาวๆเงี้ยจะมาร้อยยี่มันไม่ทันนะ
อ่าครับ
ต้องร้อยสามร้อยสี่
ครับ
แต่นี่ปัญหาคือถ้าร้อยสี่ปุ๊บเริ่มสั่นแล้วจะเครื่องจะอื้ออื้อละ
อ่ามัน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 ก็เป็นธรรมดาของสามร้อยพี่
เหมือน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 ว่าตันแล้วอ่ะ
นะ ครับ
ไม่ไม่ขึ้นอีก
ครับ ของของพี่เหน่งนี่ก็คือ ตอนมานี่มันแต่งมาหรือยังพี่
แต่งมาแต่งแต่งมาบ้างแล้วฮะ
บ้างแล้วมีอะไรบ้างที่ที่ที่แต่งมาแล้วอ่ะ
อ่า ก็มีแฮนด์มีอ่า ไอ้บาร์หลังที่พิงหลังนะอ่า
อ๋อที่พิงหลัง
อ่า
แฮนด์ก็ยกสูงมาแล้ว
ยกยกสูงมาแล้วเปลี่ยนสายคันเร่งสายคลัตช์อะไรต่างๆเปลี่ยนมาแล้ว
แล้วที่เพิ่มเติมเข้าไปเนี่ยที่พี่เหน่งแต่งเองเนี่ย
ก็เปลี่ยนยางอย่างเดียวอย่างอื่นมันมันยัง ไม่มีอะไรได้ทำ
อ๋อท่อเธอไม่ได้ใส่เองเหรอพี่
อ๋อเขาเขามาสำเร็จมาเลย
โอ้มาอย่างนั้นเลยสวยๆมาอย่างนั้นเลยโอ้โหพี่นี่
มาอย่างนั้น อ่าใช่ใช่ครับ
อันนี้คือผู้หญิงแต่ง
ผู้หญิงผู้หญิงนะเจ้าของ
ผมว่ารถผัวเขา
มีส่วนมีส่วน
แต่ว่าชื่อเป็นชื่อเมียเขา
อ่าชื่อเมียใช่มี
โอ้โหแต่งยังไม่ใช่ผู้หญิงแต่งหรอกผมว่า
อ่าเพราะผู้หญิงไม่น่าจะออกแนวแนวโอสกูนะออกแนวโอสกู
อ่า เออโอเค
เพราะว่าที่เราไม่อยากทำอะไรเพราะว่ามันมีโครงการเราจะขยับถ้าเราไปทำเหมือนเอาเงินไปจม
อ๋อใช่ใช่พี่เหน่งก็พูดถูก
อ่าเราก็เลย จะเอาเงินที่ แต่งอะเก็บไว้
อันนี้เขาเรียกคนใช้เงินเป็นเลยคือเราชอบรถสวยเราไปซื้อรถแต่งมาเลยเราไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม
เอาไว้ อ่า อ่าใช่ใช่
แล้วเราขยับเราก็ไม่ต้องแต่งแล้วมันครบอยู่แล้วโอเค
อ่าครบ ก็ไปหาไปหามือสองสภาพดีๆที่รู้จักกันพวกใช้แล้วก็ที่เขาเสริมหล่อมาเรียบร้อยเราอาจจะมาปรุงแต่งนิดหน่อย
คุ้มค่าคุ้มค่าพี่เหน่ง อืม อืม
ใช้งบไม่สูงมาก ตอนนี้เล็งๆไว้
ครับผม
อยาก
ไปตัวไหนต่อพี่
อยากได้โบว์
อืมเฮ้ยผมว่า
ประมาณสองสี่สองห้า
ก็น่าเล่นนะโบนะแบบว่า
อ่าพอได้
แบบว่ามัน มันก็โอเคเสียงดีวิ่งดี ก็ดีอ่ะพี่ดีดีเอาเลย
สองสี่สองห้านี่เป็นรถที่แต่งมาแล้วนะ อ่าถ้าเดิมๆมันอยู่ที่ ประมาณสิบแปด สิบเก้า
อ่า
แต่สองสี่สองห้านี่สองหกนี่คือเต็มสูบแล้วคือว่าแต่ง
ก็คืออนาคตถ้าเปลี่ยนก็โบะอย่างเดียว
อยากได้โบว์ฮะ
ไม่ไปฮาร์เลย์แล้วพี่
โอ้กำลังยังไม่ถึงครับอยากอยากจะไปอยู่เหมือนกันถ้าไปก็คงจะเป็นไอรอน
<laughs> ฮาร์เลย์นี่ชอบรุ่นไหนพี่
ชอบโพทีเอเพราะเราเป็นคนตัวเล็ก
เนาะ
อ่าตัวใหญ่
ผมก็ชอบเหมือนกัน forty-eight มัน
ตัวใหญ่เรา
มันมันดูสวยอ่ะมัน
กำลังเราไม่ถึง
มันดูเพียวๆดูแบบ
อ่า
นะ
คือเราเป็นคนตัวเล็กด้วย
อ่า พี่เหน่งนี่คือ ปกตินี่คือชอบ cruiser มาตั้งแต่เด็กเลยหรือเปล่าพี่ cruiser bobber อย่างเงี้ยพวก chopper อย่างเงี้ยชอบมาแต่เด็กเลยนะ
ชอบชอบแต่เด็กเลย
แต่คือว่าไม่ได้ไปแนวแบบ
ไม่ใช่แนวอื่นไม่ใช่ไม่ใช่คือ
สปอร์ต อ๋อมาแนวสายนี้
คือ ย้อนไปไกลพอสมควรคือ วันนั้นอ่ะ เรา ไปเดินเล่นแล้วไปดูหนัง คือไปเดินเล่นยุคนั้นน่ะหนังมันยี่สิบบาทเบื่อเบื่อก็ไปดูหนังดีกว่าหนังยี่สิบบาท
อืม
อ่ารู้สึกว่าจะเป็นหนังที่อำพลเล่น
อำพลลำพูน
อ่าใช่มันจะเป็นยามาฮ่าสเปเชียล
ยามาฮ่า
อ่าแฮนด์โหน
อ่าอ่าอ่า
อ่า เฮ้ยมันใช่เลยเนี่ยโอ้โหเนี่ยแนวนี้เลยอ่าชอบเลย
อ๋อนี่ เราเลยเราประหนึ่งว่าเราเป็นอำพลตอนนั้นเลย
อ่าคือเราเห็นคือเขาเป็นไอดอลเป็นเป็นศิลปินในดวงใจเราชอบอยู่แล้ว
อ่า ครับผมก็เลยชอบแต่นั้นมาเลย
ชอบแต่นั้นมาเลยว่าใฝ่ฝันว่าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสสักวัน แต่ในยุคนั้นรถไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะ
ครับผม
อ่า ไม่ค่อยแพงแต่ว่าโอ้โหทองบาทละสี่พันแปด
อ่าอ่าใช่ใช่
สี่พันอะไรประมาณเนี้ยแต่ถามรถราคาสองหมื่นสามหมื่นนี่ถือว่า ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ
อืม
ถ้าเปรียบตอนนี้อาจจะไม่แพงแต่ในยุคนั้นก็เอาเรื่อง
โอ้เอาเรื่องเหมือนกัน
อ่าคือ แลกกับทองหลายบาท
ครับโอเคยังไงก็ ขยับรุ่นไปโบะแน่นอน
ครับ แน่นอนนะแน่นอน
อืมโอเควันนี้ก็
อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดี
ครับผม วันนี้ก็คุยกันสนุกสนานกับพี่เหน่งนะครับอุตส่าห์มาเจอกัน
ครับ
มา อยู่อ่างทองผมก็อยู่ สระบุรีนะครับมาเจอกันที่ปราจีนนะ ก็โอเคมีโอกาสได้คุยกันสนุกสนาน ก็ อาจจะได้ความรู้บ้างได้ ไม่ได้บ้างได้สาระบ้างไม่ได้บ้างก็แล้วแต่นะครับอย่างพี่เหน่งนี่มีช่องทางให้ติดตามไหมพี่มีวาร์ปไหม
<laughs> ก็เป็น Facebook อะครับ
อ่า
ชื่อเหน่ง Touring นะครับ
อ่า
ใช้ตัวใหญ่หมดเลยตัว N นำหน้า N E A N G
อ่าครับผม
และ Touring ก็ตัว T ใหญ่ครับ วักวักตัว
อ่า
T ใหญ่
ครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็
ครับ
ต้องขอขอบคุณพี่เหน่งมากนะครับที่มานั่งเป็นเกียรติให้คุยกันในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับผม ครับ ครับสวัสดีครับ